งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
อัฏฐครุปูชนี หกสิบปี วิถีครูผู้สร้างคน ครูชูศรี ทิสาภาค เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาปัจจุบัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ อาชีพครูเป็นอาชีพที่ทรงคุณค่าและน่าภูมิใจอย่างยิ่ง ตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปี ที่ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งครู ได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ ตรงต่อเวลา ตั้งใจอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคม ตลอดจนถึงวาระเกษียณอายุราชการ ครูนงพงาอุปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาปัจจุบัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ การได้เป็นข้าราชการครูถือเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย โดยตั้งมั่นดำรงตน ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า ครูที่แท้จริงนั้นต้องเป็นผู้ทำแต่ความดี คือต้องหมั่นขยันและอุตสาหะภาคเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ ต้องหนักแน่นอดทนและอดกลั้น สำรวม ระวังความประพฤติ ปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม รวมทั้งต้องซื่อสัตย์ รักษาความจริงใจ วางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจอคติ พระราชทานแก่ครูอาวุโส เนื่องในโอกาสเข้าเฝ้า ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครูนรินทร์แสงสุขใส เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาปัจจุบัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานภาพสมรส คู่สมรส นางมนทาแสงสุขใส มีบุตรสองคน ได้แก่ นางสาวกุณฑลินแสงสุขใส และนายนโรธแสงสุขใส การศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต คบ เอกพละศึกษา วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา บรรจุเข้ารับราชการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน สิบ วัน ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ ภาคภูมิใจในความเป็นครู ได้ปฏิบัติหน้าที่การเป็นครูที่ดีให้กับนักเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ครูมณฑา แสงสุขใส เกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาปัจจุบัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานภาพ สมรส คู่สมรส นายนรินทร์แสงสุขใส มีบุตรด้วยกันสองคน ได้แก่ นางสาวกุณฑลินแสงสุขใส และนายนโรธแสงสุขใส การศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต วิชาภาษาฝรั่งเศส สังคมศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บรรจุเข้ารับราชการ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ คิดดี ทำดี พูดดี มุ่งมั่นทำงานให้สำเร็จ ตั้งใจทำหน้าที่ครู อบรมให้ความรู้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความทุ่มเทและเสียสละ เพื่อพัฒนาให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรม เป็นพลเมืองดีของชาติและสังคมโลก เป็นกัลยาณมิตรของเพื่อนร่วมงาน ครูสิริพร ชนะพาน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาปัจจุบัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานภาพ สมรส คู่สมรส นายฉัตรชัย ชนะพาน มีบุตรธิดาสองคน ได้แก่ หนึ่ง แพทย์หญิงอชิรยา ชนะพาน สอง นางสาวเวทนี ชนะพาน การศึกษา ระดับมหาบัณฑิต การศึกษามหาบัณฑิต กสม วิทยาศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก บรรจุเข้ารับราชการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บรรจุเข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความภูมิใจที่ได้เป็นครู ประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีต่อบุคคลทั่วไปและลูกศิษย์ ตั้งใจอบรมสั่งสอน ดูแลเอาใจใส่ ทุ่มเทเสียสละในการพัฒนานักเรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม สอนวิชาความรู้และทักษะชีวิต เพื่อให้ศิษย์ไปใช้เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคต เป็นคนดีของสังคม และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูสถิตพัฒน์ วงศ์สว่าง เกิดเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การศึกษา ปริญญาบัตร การศึกษาบัณฑิต กสบ วิชาเอกชีววิทยา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บางแสน จังหวัดชลบุรี ปริญญาบัตร วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บรรจุเข้ารับราชการครู ตั้งแต่อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนพญาเย็นวิทยา โรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณ์วราราม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ สอนศิษย์ให้ประเสริฐ สังคมล้ำเลิศความดี ด้วยศักดิ์ศรีของครูไทย อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นอาชีพสร้างคน สร้างจิตวิญญาณของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อวิเคราะห์คำว่าครู รู้สึกว่าคำนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน และรู้สึกภูมิใจเสมอ เมื่อได้ยินใครเรียกว่าครู ดังนั้นตลอดเวลาของการทำหน้าที่ครู จึงมุ่งมั่น จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความจริงใจต่อนักเรียน ไม่ทำสิ่งอื่นมากไปกว่าการเรียนการสอน ธรรมะคือหน้าที่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ครูสมคิด ทองมั่น เกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาปัจจุบัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต ขบ วิชาเอก อุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ อาชีพครูอาจจะเป็นครูด้วยหัวใจและวิญญาณหรือไม่ก็ได้ แต่ครูมืออาชีพคือครูที่เป็นครูด้วยหัวใจและวิญญาณ ครูสุดารัตน์ เทศเวทินากร เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาปัจจุบัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานภาพ สมรส คู่สมรส นายสมชาย เทศเวทินากร ข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกันสองคน ได้แก่ นางสาวสาริน เทศเวทินากร และนางสาวโสมรัตน์ เทศเวทินากร การศึกษา การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เริ่มรับราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ รวมระยะเวลาปฏิบัติงาน สามสิบแปด ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน ข้อคิดหรือความรู้สึกในชีวิตการรับราชการ ความภาคภูมิใจในชีวิตการรับราชการ คือการได้ทำงานในอาชีพที่ทรงเกียรติ การได้เป็นครูสอนลูกศิษย์ให้มีอนาคตที่ดีงาม เป็นคนดีของสังคม อีกประการหนึ่งที่ภาคภูมิใจอย่างสูงสุด คือการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา ซึ่งถือว่าเป็นที่สุดของชีวิตการรับราชการของดิฉัน ที่รับราชการมาเป็นเวลา สามสิบแปด ปี อาทิตย์เคลื่อน เลื่อนลอย คอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา ด้วยรัก จากโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์